สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าต้นกล้วยนะคะ กล้วยด่างของคุณยายนะ อันนี้คุณยายปลูกมาเอ่อหนึ่งปีนะคะหนึ่งปี คุณยายจะเล่าว่า พอมันโตแล้ว ตอนซื้อมามันก็ใบมันก็ด่างนะ แต่ว่าพอคุณยายมาเลี้ยงต้นมันสูงสูงแล้วนะ มันก็ไม่ด่างเลยนะ เป็นสีธรรมชาติไม่ด่างเลย ไม่มีความด่างให้เห็นเลยนะคะ ก็จะประมาณเนี้ย มันก็จะดูอยู่ได้ประมาณนี้นะ ตอนซื้อมาตอนตอนซื้อมามันสวยมากเลยอะ ด่างด่างสีแดงเลยนะ ด่างสีแดงสวย พอมาอยู่กับเรา พอมาอยู่กับเรา ก็ใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยคุณยายก็ใส่นะ แต่ว่ามันกลายไปเลยอะไม่ด่าง แต่ว่ามันจะมีเจ้าต้น นี่คุณยายให้ดู ต้นใหม่นะ ต้นใหม่ที่มันเกิดขึ้นมามันด่างนะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณยายจะรีบเอา เอา เอาแยกออกปลูกเลยนะ นี่ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาออกปลูก ปลูกใหม่เลยนะ เพราะว่าคุณยายจะพยายามเลี้ยงไอ้เจ้าต้นนี้นะ ให้มันด่าง ให้มันด่าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์นะ อุตส่าห์ซื้อมาหนึ่งต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาเจ้าต้นที่เกิดจากต้นเอ่อต้นใหม่ของมันนี่นะ เดี๋ยวเอาไปปลูกต่างหากเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการรื้อก่อนนะ รื้อออกก่อน เดี๋ยวคุณยายจะรื้อออก นี่ค่ะ อันนี้รื้อแล้วนะ รื้อแล้ว แล้วก็เดี๋ยว จะดูว่าจะเอายังไงกับมันดี ต้องค่อยๆ เราจะเอาต้นนี้นะ เราจะเอาต้นนี้ต้นไปปลูกใหม่ เราก็ต้อง เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นต้นเดิมของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะ ได้แล้ว นี่นะเราก็ได้ละได้ต้นนี้ โอเคได้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปปลูกใหม่เลยนะคะแล้วก็จะทดลองเอ่อบำรุงรักษาใหม่นะดูที่ว่าเขาจะด่างอยู่จะด่างอยู่เหมือนเดิมไหมนะค่ะ เดี๋ยวคุณยายพาไปปลูกเลยนะคะเจ้าต้นนี้ไปปลูกใหม่นะ ไปดูกันเลยเอานะนี่ขั้นตอนนะอันนี้คุณยายใส่กระทุเลยนะคะใส่กระทุเลยเพราะว่าจะดูที่ว่ารากเขาจะเดินดีไหมนะเดี๋ยวคุณยายใส่กระทุใหญ่เลยนะคะก็จะมีนะคะที่ใส่ลงไปก็จะอันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับนะกาบมะพร้าวสับใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ก็ใส่ดินนะคะใส่ดิน เดี๋ยวนะในในดิน ในดินคุณยายจะใส่เป็นไอ้นี่ลงไปหน่อยหนึ่ง นะคะเป็นปุ๋ยนะปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัว ลงไปนะคะใส่ดินลงไปแล้วก็ ใส่ ขั้นต่อไปนะก็จะใส่กับมะพร้าวสับนะคะใส่กับมะพร้าวสับ กับมะพร้าวสับ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่ อันนี้เป็นกล้วยเป็นกล้วยสวยงามนะเป็นกล้วยด่างเป็นกล้วยสวยงามเนี่ยอันนี้นะเราก็รดน้ำธรรมดานะรดรดน้ำธรรมดาแต่ว่าดินที่ใช้ปลูกนะดินที่ใช้ปลูกก็คือเราต้องการความสวยงามให้รากเขาเดินดีนะคะเราก็ต้องใช้เออกาบมะพร้าวสับครึ่งหนึ่งดินครึ่งหนึ่งเลยนะคะดินครึ่งหนึ่งเลยนะคะเพื่อที่ว่ารากเขาจะได้เดินได้ดีนะคะ ค่ะวันนี้เราก็พามาปลูกนะ เจ้าต้นกล้วยด่าง กล้วยด่างแล้วก็รดด้วย รดด้วยน้ำหมักนะรดด้วยน้ำหมัก โอเค นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อต้นเจ้าต้นเดิมเดี๋ยวคุณยายก็จะปลูกเขาเหมือนเดิมนะปลูกไว้เหมือนเดิม เพื่อที่จะให้เขาแทงหน่อออกมาพอแทงหน่อออกมามันด่างมันด่างแบบนี้นะมันด่างเหมือนต้นลูกนี้ต้นลูกต้นนี้นะมันด่างเหมือนกันก็จะปลูกไปเพราะเออขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพาเดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณยายจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะวันนี้เราก็ได้เจ้าต้นกล้วยด่าง กล้วยด่างเอาใบด่างมาดูที่ใบด่าง เออใบด่างนะใบด่าง แต่ต้นมันผอมมันต้นมันเล็กนะไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวคุณยายจะเลี้ยงเขาให้ดีเลยนะให้สมบูรณ์นะอันนี้เราก็ใส่กระทุแล้ว ใส่กระทุใหญ่แล้วนะเพื่อที่จะว่าให้รากเขาเดินได้ดีถ้ารากเดินดีดินดีน้ำดีนะเขาต้นลำต้นเขาก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะ คุณยายก็จะเออแยกมาปลูกใหม่เพื่อบำรุงรักษาให้เขาสวยงามนะเพราะว่าเขาเป็นต้นกล้วยสวยงามนะเป็นต้นกล้วยสวยงาม หามาปลูกไว้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าเขาด่างอยู่อย่างนี้นะสวยงามมากเลยค่ะนะคะ คุณยายก็ภาวนาว่าเออเจ้าต้นต่อต่อไป นี่นะ ต้นลูกต้นลูกของมันต้นต่อต่อไปเนี่ยมันก็จะด่างนะเราก็จะได้เอามาปลูกขยายพันธุ์ต่อไปนะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเคสหน้าคุณยายก็จะได้พาอย่างอื่นมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ